ตื่นนอนแล้วเราก็ยิ้มยิ้มให้วันใหม่ที่สดใส ล้างหน้าแปรงฟันเร็วไววันนี้จะไปโรงเรียน โรงเรียนเป็นที่สนุก เราได้เรียนเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อนๆคุณครูมากมาย เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ นั่นก็คือแบบรูปของจำนวนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน รอติดตามดูนะคะ แบบรูปของจำนวน แบบรูปซ้ำเป็นแบบรูปของจำนวนที่มีชุดของจำนวนซ้ำๆกันอย่างเป็นระบบค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ พิจารณาแบบรูปของจำนวนต่อไปนี้ แล้วเติมจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม 5 3 2 5 3 2 5 นะคะ วิธีทำ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าแบบรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ย มีตัวเลขที่ซ้ำกันหรือเปล่า ใช่ค่ะ จากการที่เราสังเกตจะเห็นได้ว่าแบบรูปที่แสดงจำนวนที่ซ้ำกัน จะเป็นชุดใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะ 5 3 2 ตัวเลขถัดไปก็จะเป็น 5 3 2 อีก แสดงว่าตัวเลขถัดไปก็จะเป็น 5 3 2 อีกใช่ไหมคะ แบบรูปนี้เขาเรียกว่า แบบรูปที่แสดงจำนวนที่ซ้ำกันเป็นชุดๆใช่ไหมคะ แต่ละชุดมี 5 3 2 ที่ซ้ำกัน ดังนั้นจำนวนในสี่เหลี่ยมก็คือ 3 และ 2 ตามลำดับ คำตอบของเราก็คือ 3 และ 2 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ พิจารณาแบบรูปของจำนวนต่อไปนี้ จำนวนที่ 15 คือจำนวนใด นักเรียนลองสังเกตตัวเลขดูนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบรูปนี้แสดงจำนวนที่ซ้ำกันเป็นชุดๆใช่ไหมคะ แต่ละชุดก็มีตัวที่ซ้ำกันก็คือ 1 4 3 2 ใช่ไหมคะ ชุดต่อไปก็จะเป็น 1 4 3 2 ชุดต่อไปก็จะเป็น 1 4 3 2 และชุดต่อไปก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยคือ 1 4 3 2 ใช่ไหมคะ จากนั้นเราลองนับดูนะคะ จำนวนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ คำตอบของเราจำนวนที่ 15 นั่นก็คือ 3 นั่นเองค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการอื่นในการหาคำตอบไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนลองคิดดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูลองใช้วิธีการนี้ดู วิธีการนับซ้ำไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่15เราจะใช้ การนับซ้ำตัวเลขที่ ไม่นับตัวที่ซ้ำแล้วนะคะ นับเฉพาะตัวที่ยังไม่ได้ซ้ำนั่นก็คือ 1 จำนวนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เห็นไหมคะว่าเราใช้วิธีการนี้ก็จะได้คำตอบจำนวนที่ 15 ก็คือ 3 เช่นเดียวกัน แล้วถ้านั่งนับแบบนี้ถ้าสมมุติเขาให้หาตัวจำนวนที่ 100 105 แบบนี้จะทำยังไงดีคะ นั่งนับกันนานเลยใช่ไหม แต่คุณครูมีวิธีการลัดนะ ลองดูนะคะ จำนวนที่ 15ใช้วิธีการหารเข้ามาช่วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะ ใช้ตัวเลขไหนบ้างในการหาคำตอบ ขั้นแรกเลย ดูที่คำถาม เขาต้องการจำนวนที่ 15 เอาจำนวนที่ 15 ใส่ใน เครื่องหมาย ให้เป็นตัวตั้งของเรานะคะ ถ้าเขาต้องการ จำนวนที่ 105 ในเครื่องหมายของเราก็จะเป็น 105 ใช่ไหมลูกทีนี้มาดูตัวหารบ้าง ตัวหารเราดูจากไหน ตัวเลขของเราในที่นี้มีแค่ 1 4 3 2 มีแค่ 4 ตัวใช่ไหมคะ จากนั้นก็เป็นการซ้ำหมดเลย สรุปได้ว่าตัวหารของเรานั่นก็คือ 4 ช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะว่า 4 คูณอะไรแล้วได้ 15 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 ไม่มี 4 ตัวไหนเลยที่คูณแล้วได้ 15 ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอาตัวที่ใกล้เคียงนั่นก็คือ 4 คูณ 3 ได้ เท่าไหร่คะ 12 ใช่ไหมเอ่ย 4 คูณ 3 ได้ 12 15 ลบ 12 เหลือเศษ 3จุดสำคัญที่สุดนะคะ เราจะนำตัวเศษนี้มาใช้ ถ้าเหลือเศษ 3 คำตอบของเราจะอยู่ที่ตัวที่ 3 เข้าใจไหมคะ ถ้าเหลือเศษ 2 คำตอบของเราก็จะอยู่ที่ 2 ดังนั้นเหลือเศษ 3 นับไป 1 2 3 คำตอบของเรานั่นก็คือ 3 นั่นเองค่ะ นักเรียนถนัดแบบไหนใช้วิธีการแบบไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความถนัด แต่ในนี้ครู ให้ทางเลือกในการหาคำตอบค่ะ สรุปได้ว่าข้อนี้จำนวนที่ 15 คือ 3 นั่นเองค่ะ มาทดสอบความเข้าใจด้วยแบบฝึกหัดกันค่ะ ภาระงานในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ แบบฝึกหัดที่10 หน้าที่138 และหน้าที่139 ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ